ผมแดง ฉันไม่รู้จะขอบใจยังไงดีนะ
ไม่ต้องพูดให้มากความหรอก ถึงจะเป็นศัตรูแต่หนวดขาวก็เป็นคนที่สมควรแก่การเคารพ แม้แต่เซนโงคุก็ยังคิดแบบนั้น หนวดขาวกับเอส สำหรับสองคนนี้ฉันจะเป็นคนจัดการเรื่องงานศพเอง
ไม่ขัดข้อง ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
ถ้าอย่างนั้นพวกฉันไปแล้วนะ
อืมขอบใจนะ
Luffy คงเจ็บปวดสินะ สิ่งที่เอสทำก่อนวาระสุดท้ายช่างน่าตกใจ
ถอนคำพูดเมื่อกี้นี้ซะ อย่ามาดูถูกคนที่ช่วยฉันเอาไว้นะ ชื่อของยุคสมัยนี้ก็คือหนวดขาว
มันช่างเหมือนกับ กัปตันโรเจอร์ไม่มีผิด เราเองในบางครั้ง ก็คิดอยากจะให้กัปตันหนี จนอยากจะร้องไห้ จำไว้นะ Luffy เมื่อรู้จักชัยชนะและความพ่ายแพ้รู้จักการหนีและการหลั่งน้ำตา จะเติบโตเป็นคนโดยสมบูรณ์ จะร้องไห้ก็ร้องเถอะ แล้วก้าวข้ามมันไปซะ